อะไร ก็หยิบดี
Hunting will be refilling in 19 minutes แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่า
มันเหมือนเรียกเสือ
ตัวเก่าก็หายนะเหมือนเริ่มใหม่เฉยๆอะ
ใช้เวลา 19 นาทีในการล่าหนึ่งตัว
เฮ้ยนี่ไงเสือ
ก่อนเลย
นี่ไงเสือ
ต้องนั่งแยกคนละคันนะไม่งั้นไม่เห็น
นี่ปืนตำด้วยเสียงอย่างเท่เลยว่ะ
โอ้ยหมากัดกูโอ้ตาย
เฮ้ย
เอาหมากัดด้วย
เฮ้ย หมาปักมันกัด
หมากัดตาย โอ้โดนหมากัดตายไอ้เหี้ยหมาปัก หมาปักกัดกู
พี่เสงอะเนี่ย
ใช่
เอ้าหมาปักเนี่ยนะ
เออ
บ้า หมามันไม่กัดไม่ใช่เหรอ
หมาปักมันกัด
โอ้มาอีกเคสแล้วหมากัด
หมาปักกัดหมอ
ได้เดี๋ยว
ครับ ผมโดนหมาปักกัด
หมาปัก
ใช่ผมพูดจริง
เสืออังกอร์คุณ
ไม่มันมีหมาปักจริงๆมันกัดผมตาย
โคตรแย่เลยแม่งเลย
เอ้าไอ้เหี้ยมีคนโดนชนตายกลางถนน
อยู่ไหนอะ
ตรงเนี้ย ตรงจุดแดงอะอยู่ไหนแล้ววะ
เฮ้ยพรุ่งนี้กูว่าหัวค่ำเรามาปล้นคน ฆ่าเสือกันก่อน
คุณ
ครับผม
เรียกหมอเรื่องเนี่ย
ตรงมาเรื่อย
มันใช้เชือก12คนอยู่หรือเปล่า
ตรงไหนอะ
เออวะ
โอ้ย
ตามถนนมาเรื่อยเก็บเงินอะ
ห่วยเอ้ย มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ห่วยกูไม่น่าเป็นพลเมืองดีเลยไอสัตว์เอาเขามองไม่เห็นคนนั้นนั่นน่ะ เออเห็นรถแล้วแหละเห็นรถแล้วแหละเห็นละเมื่อกี้เห็นละรถแดงๆเห็นละ เห็นละเห็นละเห็นละ ใช่ครับ
เอาหมอขึ้นมาหมอเราหมอขึ้นไปแล้ว
เดี๋ยวกูไปดักรอยิงแม่งตรงนั้นแหละไอ้เหี้ยถ้ามันขโมยจริงอะ
มันยังวิ่งไปเรื่อยๆนะ
มันวิ่งทำอะไรของมันวะ นั่นแหละคือผมคิดว่ามันขโมยรถผมจริงๆแหละ รอจังหวะมันแล่ลง
ตำรวจอยู่หน้า โรงเรียนไม้
โอ้ยเหี้ยตำรวจอยู่
อ๋อมันยิงเสืออยู่มันไล่ยิงเสืออยู่
เหี้ยตำรวจอยู่แล้วกูจะทำอะไรได้มันได้วะเนี่ย เอา
โทษโทษโทษ
ยิงมันเสร็จแล้วก็ยิงตำรวจต่อ
โดนเสือแดก โดนเสือแดกมันจะแล่แล้วเสียงมันจะแล่แล้ว
เห็นว่ามึงไม่ต้องยิงหรอกมึงแทงแม่งเลยจังหวะมันแล่อะ ปาดเลย
แล่อยู่ปะ
กำลังแล่
แล่อยู่
แล่แล้วแล่แล้ว
พอดีกูจะแล่เสือโทษทีว่ะเพื่อน
กูมาแล่คอมึงแทน
ตายแล้ว
เอา
ให้ตายพี่
โอ้เฮ้ย
โลมาไง
กูเห็นเสือแล้ว
แทงมาเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ยิงมันตาย
อ้าวยิงแล้วเหรอ
ยิงแล้ว
ผมว่าตำรวจมันกลับไปเฉยเลย ยินเสียงปืนเลยนะ
ใช่ไม่ได้ยิน
โอ้โหเสือไปไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยพวกกูไปหาหลังสอนอเหมือนเดิมดีกว่าว่ะแชทเอาจริงๆนะ
NSX สีเงินนี่ใครวะ ไม่รู้จักใช่ไหมจะได้ยิงยาง
แถวนี้กูคุม แต่แล้วคือกูยิงเสือแตกในพุ่มอ่ะไอ้เหี้ยหายไปเลย
ไม่หาเสือไม่เจอเลยถ้าไม่ใช่หลังสอนอหาไม่เจอเลยจริงๆบนเขาไปไหนหมดวะปกติมีเยอะไม่ใช่เหรอ
ปากกินหมดแล้ว
จัดการยิงยางไปสองยาง
ดีกว่ากิน
ประเด็นคือมันเพิ่งซ่อมเสร็จแล้วนะเมื่อกี้
โอ้เชิดโอ้
ไอ
ตกเขาอุ้ยเกือบตายอ๋อ โอ้โห ช่วยด้วยพาไปหาหมอหน่อย
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ยหมาปักกัดกูอีกแล้วอะ
ปัก
ไอ้เหี้ยเอ้ย มันเดียว
ขับไปอย่างนั้น
เรื่องยิงล้อหมดเลยไอ้เหี้ยรถระเบิดเหรอวะเอ้า
ซื้อจิ๊บมาใช้ดีกว่ารถจิ๊บ ให้มันเข้าบรรยากาศ
รู้สึกอยากแต่งอย่างนี้เลย
เฮ้ยมา เฮ้ยพูดจริงนะเนี่ย
ก็เอารถจิ๊บมานะ บอกว่า
มาเฮ้ยมารับหน่อย มารับกูแบ็ค
มาแล้วเสือ
มึงเห็นไหมแบ็คอย่าเพิ่งมารับกูก่อน เอากูขึ้นด้วยกูไปด้วยไปไป ไปไป
มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้มึงเห็นไหมเมื่อกี้มึงเห็นไหม
จะไป
จริงของจริง รถมึงอยู่นี่
ไม่
เสียงมึงโดนหมาปักไล่เหรอ
กูไม่ขึ้นกูไม่ขึ้นไปเลยไปกับมึงไงแหละ
ไปก็เฮี้ยแล้วมันไม่จุดไม่ขึ้น
เอาเหรอ รถกูอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อะ
ไม่ได้
นี่ไงนี่ไง
ไอเสียงเราเข้าไปดวลปืน
เจอคนบ้ายิงล้อกูมึง
เฮ้ยกดได้กดได้เดี๋ยวกดให้เดี๋ยวกดให้
แบ็คกันดิ
แต่แล้ว
กดแล้วกดแล้ว โอ้ยเฮียโอ้ ไอ้สัตว์โอ้ย
เดี๋ยววะ
มีคนยิงกวางด้วย
เสือเข้าพุ่มแล้วหายไปเลย
เฮ้ย
เหี้ยอะไร
ไม่เดี๋ยวนะทำไมตอนของกูไม่มีแจ้งเราวะ GPS อ่ะ
กูไม่แจ้งแล้วนะ
รอหมดแล้วเปล่า
ไปซื้อด้วยเหรอ
ไม่เมื่อกี้ไปเดินไปดูมันยังให้รอ20 นาทีอยู่เลยนะ
อ๋อ
งงเหมือนต้องมาเดินหาเองอ่ะ
เฮ้ยขึ้นบนรถ
โอ้โหไอสัตว์หมาบักเฝ้ามอไซค์กูนะเฮ้ย
ไหนวะ
อยู่ไหน
แล้วกูเห็นแล้วมันอยู่ตรงทางรถไฟ
มอไซค์ตรงไหนวะ
รถไฟตรงไอ้เนี่ยทำลายที่เราชอบไปซ่อน
มาปักเป้ามอไซค์
ยิงเอ้ยหายไปแล้ว
ทิ้งพื้นก็ได้มั้งคุณ เอ้าคุณงอก
รถมันหายเหรอพี่
เฮ้ยโอ้โหไม่ได้แดกไอ้สัตว์
เบิกแล้วหายเบิกแล้ว
โอ้ยหมาดึงกูจะเก็บรถได้ยังไงอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไอ้เหี้ยไม่ได้แล่แล้วกูโหสาฆ่าได้ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
หมาแม่งดึงกู หมาดึงลงจากรถเลย
กูว่าไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยหมาดึงจากรถที่ไม่ใช่แล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งกัดกู กูหาหมอละเดี๋ยว
โคตรปั่นเลย
มาหลังโรงพยาบาลนะลูคัสขอยืมปืนนะ
มันอยู่ไหนอ่ะ
เดทผู้ไม่มีเชี่ยอะไรตัว
อยู่ตรงที่เก็บขวดนะพี่เก็บขวดเก็บขวด
เก็บขวด
ใช่
อ่ะ
ข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะข้ามโรงพยาบาลอ่ะ
เออเนี่ยกูอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลอ่ะอ๋อ
ข้างหลังพี่ข้างหลังใช่
ต้องไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ก็ขอปืนหน่อยเดี๋ยวไปยิงเอง
อ้าว
แต่ต้องไปเปลี่ยนสีผมก่อนเนี่ย ยิงเสร็จแล้วค่อยเปลี่ยนกลับ
ยิงมันตรงไหนวะเดช
โรงพยาบาลพี่
ข้างในเหรอ
เดี๋ยว support ข้างนอกให้
บอกไม่ได้ครับ
เปลี่ยนสีผมแป๊บ มันไม่อยู่
คุณมา
ไปเลย
มันอยู่ไหนอ่ะ
ไปไหนแล้วอ่ะ มันก็ยังอยู่อ่ะ
สุดท้ายนะเซล
บินในโรงพยาบาลหรือเปล่า
บินไปแล้วป่าวะแต่ทิ้งรถไว้ข้างนอกอะนะ
รถมันก็ยังอยู่ในตรงเนี้ยอยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่กับหมอมึงรอแป๊บนึงดิ
โอเคโอเคได้ เอ็งรออยู่เลยเนี่ย
นี่ไงข้างหน้านี่ไง
โอเคโอเคเห็นแล้วพี่
มีคนมาข้างหน้าคนหนึ่งเสื้อ
แล้ว
แนวแดง
ยิงเลย
ไอ้เหี้ย
นี่ใครยิงกัน
อะไรเนี่ย
ยิงแล้วเหรอ
เฮ้ยเอา
หย่องอะไรวะ
ขวาเจ๊
อะไรอ่ะ
ยิงกัน
เป็นอะไร
มันเนียนมันเนียนไอ้ลูคัสมันเนียน
ผมยืนอยู่ตรงนั้นพอดีไงเจ๊
ยิงโดนหมอไปเม็ดนึง
3 นัดมั้งยิงไว้
ยังเยอะยังเยอะมันวิ่งดีมันวิ่งดีเยอะ
รู้มากตำรวจไปแล้วนะ ตำรวจไปแล้วนะ
โอเคโอเค
มันน่าจะเห็นรถหน้า380,000อ่ะไอเสื้อแดงข้างหน้า
380,000อีกแล้วเหรอ พูดอีกแล้วเหรอ
380,000ดำเจ๊อ๋อเสื้อแดงไป2 คันแล้วตำรวจ
ไม่ไม่ว่าสีที่อะไรเดี๋ยวเขาก็มาถามกูอีกอะ ซ่อมก่อนเลยดีกว่ารถอะ โอ้โหลุกไอเสกมันได้จริงๆเว้ยวันนี้ดูแบบว่า โง่ดูฉลาดขึ้นมาเลยตอนนั้น
อ๋อแล้วปกตินะพี่มันเป็นไง
ดูโง่ไง
โอ้โห
อยากเสียงอยาก
ให้ดูฉลาดขึ้นมาหน่อย
นี่เปล่านี่เปล่า
อยากได้โดนดับเต้นด้วย
เฮ้ยยังไงก็ใส่สูทให้เรา
เออ
เออ
เฮ้ยมึงซื้อจอแดนคอนคอร์ดมาจากไหนวะ
เปล่ายกมือหน่อยดิมันเหมือน
ธรรมดาจอแดนคอนคอร์ดด้วยเหรอวะ
มันเยอะ
เปล่านึกถึงไอ้นี่เลยที่มันไลฟ์สดขายกุ้งแห้ง
เฮ้ย
สีขาวก็เข้ามากันขนาดนี้ เขาผ่านตมเข้ามากันเกือบครบทุกคนได้ยังไงวะ
ฟังเลยไปฟังเลย ไม่เสือกเลย
เขาก็ด่าขี่รถไปมา
สืบดิ
ให้พี่เด็กไปก่อนพี่เด็กเยอะอยู่
นับจำนวนที่มันยื่นอ่ะ แต่นับเปื่อยหน่อยนะ
มันมีคนที่มีมากด้วยอ่ะ
ใช่
เป็นคนดึงวะ
ไม่รู้อ่ะคน
เด็กเตอร์
เด็กเตอร์บอก
ตอนนี้ต้องรวมประมาณ22วงแล้วที่มันให้ไปอ่ะ22วงรวมของมันนะ
ไม่รวมของมันเตอร์เรามี16เนี่ยก็นับเป็น16 16กับ
ก็นั่นแหละ
6บวก
กับอีก2กับอีก8ก็เป็น26
10กว่า
6ใช่
26ใช่ งั้น
ฟังเราเป็นฟัง
งั้นห่างเยอะ
ได้หนูฟัง
เย็น
ไม่เขาจะเข้ามายังไม่หมดไง
22
ว่าไม่มีใครถือเท่าไอ้คนนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
เขามี11คนหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ห้า
ต่อให้มาอีก5คนแล้วคนละ2แล้วก็เราก็ชนะอยู่ดี
ใช่ใช่
มาคืนนะ
แต่เราไม่ครบนี่
จะมีเลย
เราก็ยังไม่ครบเหมือนกันเนี่ย
ต่อแถวต่อแถวต่อแถว ไม่ต้องละกูถามแล้วฝั่งนู้น28วงรวมทั้งหมด รวมทั้งที่ปล้นมาได้แล้วของตัวเองคือ28มันปล้นได้12
แล้วเมื่อกี้ทำไมนับได้เยอะจังพี่
มันบอกว่ามันรวมทั้งหมดแล้วทั้งคนที่ยังไม่ได้ติดต่อมอยู่รวมทั้งหมดแล้วเดี๋ยวค่อยให้มาคืนคือได้28
งั้นห่างเราเยอะเลยเราคิดไปเยอะคิดเยอะไป
ก็ดีได้ไม่ประมาท
ปล้นได้11
ถือว่าให้เกียรติ
ปล้นได้12ใช่ไหมเราปล้นได้24ครับเห็นไหม12วงห่างกันครึ่งนึง
ใช่ใช่ เขามาที่หลังไงเขามาเริ่มต้นที่หลัง
ไม่ครบค่ะมีเซลล์5เส้น
แบ็ค
ก็มีอัปเกรด3เส้นแล้วก็แบ็ค2เส้นโอ2เส้น
ใช่
ฮัลโหล
มาโอมา
เซล โอมาโอมาเลย
โอเค
แบ็ค2มั้ง
2แบ็ค2
แบ็ค3มั้งพี่
3รวมตัวเองป่ะ
แล้วโอเลี้ยงมาดิ
โอเลี้ยงมาเร็ว
มาที่บ้านเจ้าพ่อเลย
เฮ้ยเล่นน้ำแล้วกู
เฮ้ยอ่ะไปโดดน้ำไป
36ก็ได้
ไม่ใช่ด่านนั้นถึงเล่นโอ้โห
ได้ไม่งง
เดี๋ยวไป
สาไหนก็เอาหมดอะสาไหนก็เอาหมดอะ อ๋อเย็นหำเว้ย
จากการที่เราลุยตั้งแต่ช่วงแรกอะไม่งั้นแม่งคืนกันหมดเราอดเลยเนี่ยบอกให้
เราคิดดูดิเรานั้นอะ
ชาวีบอกว่า
พักไป3 วันเลยนะ
เนี่ยแป๊บหนึ่ง ตามนั้นค่ะแล้วก็เสียของลูคัสไปแค่เดียว
โอ้นี่เอาถามจริง
เนี่ยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จริง
หลงทางอะไรเงี้ย
ไอ้แฟดหมออ่ะายกบอกให้หมดเลย
แฟดหมอน
คนละห้อง ไปคนละห้อง
พาไปดูบ้านอยู่เหรอ
ใช่เนี่ย
ตำรวจอะมัน
แฟดตำรวจอะ
อันนี้คือรางวัลแรกนะ ที่จะให้ก็คือ ผมจะให้กุญแจห้องละดอกแล้วให้พวกคุณไปบริหารกันเอาเอง
โอ้
ก็คือคุณจะสามารถเอาไปขายก็ได้ หรือจะปล่อยเช่าก็ได้นะครับ อันนี้คือทุกห้องที่อยู่ตรงนี้มีทั้งหมด 14 ห้องนะครับ
ครับ
โอเค ใครจะเป็นคนถือกุญแจครับ ผมให้กุญแจห้องละดอกนะ เพราะว่าการที่แบบว่าถ้าพวกคุณแจกจ่ายไปเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวพวกคุณจะหลงกันด้วย ก็คือเดี๋ยวเอาไปทีละดอกแล้วกัน
ให้ไข่นุ้ยไว้ก่อนก็ได้
ได้คือไข่นุ้ยรับไป
โอเค
ไข่นุ้ยเจ๊ก็ได้เอาเลย
ละดอก
เนี่ย
เนี่ยเจมา
ผมรอรับกุญแจบ้านทีเดียวเฮ้ยมันมีอพาร์ตเมนต์2ที่นี่บอส
อพาร์ตเมนต์มันจะมีอพาร์ตเมนต์รกอะอพาร์ตเมนต์ร้างอะ
ใช่เนี่ยซ้าย
เอามาทำอะไร
ชัดเลย
อพาร์ตเมนต์ร้างแน่เลยเฮีย
ใช่วะ
ร้อยใช่
ข้ามตรงข้ามช็อปเปอร์
ใช่ใช่ตรงข้ามช็อปเปอร์
อพาร์ตเมนต์
มาเลยตอนนั้นเข้าไปแม่งแบงค์รัวๆเลย
มันเข้าไม่ได้ก็จอดข้างนอกกัน
ข้างในจอดได้เลยแคบ
กูได้งานใหม่กูเป็นยามแทน
กูไปเก็บค่าเช่าห้องดีกว่าโอ้เอา
นายกที่กำไรครับ
โหมันได้
อะไรอะ
ได้24ห้อง
คนลุกเลยว่ะ
คนลุก
24 ห้อง
ได้
ก็บอกก็คือเจ้าพ่อเงินกู้นี่เอง
เฮียคนลุกเลยค่ะเอาจริง
พอห้องเช่าด้วย
ห้องอ่ะ
เยอะชิบ
สี่ห้อง24
เข้าไปได้ไงวะน่ะ
ไม่ไงนายกก็เดินเข้าไปเจ๊เข้าไปเอามาเลย
ไอห้องนี้เป็นตู้ฟอกนะครับ
ใส่รถไปก็ได้นะ
มาดูนี่มาดูนี่
ผมคุมแฟลตตรงนู้นเองผมเป็นคนคุม
เข้ามาเข้ามา
มาดูตู้ฟอกนะทุกคน
ดูเครื่องซักผ้าเลยดูเครื่องซักผ้า
เย็ดแค่
เราสามารถนั่งขี้ไปด้วยแล้วก็ดูเงินที่กำลังจะเป็นเงินเขียวได้ด้วย ตอนนี้เป็นเวลาที่ทุกคนจะได้เลือกห้องเป็นของตัวเองแล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ทุกคนก็ไปยืนหน้าห้อง
เดี๋ยวมารวมกันเฮียมารวมก่อนมารวม
<laughs>
เดี๋ยวใครเอาห้องไหนวิ่งมาอยู่หน้าห้อง
ดูเสียงดิ
โอเค
มันเคยมีบ้านอ่ะ
ใครเอาห้องไหนวิ่งไปอยู่หน้าห้องเค
อย่าเพิ่งมันอยู่ตรงนี้ก่อน
มารวมกัน
มาอยู่นี้ก่อน
มารวมกัน
ไม่เคยมีบ้านอ่ะ
เดี๋ยวกูนับ1 ถึง 3
ได้
ทุกคนไปยืนอยู่ห้องตัวเองนะมานี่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 
เดี๋ยวโดนหน่อยเดี๋ยวโดน
ไอ้เหี้ยแดกน้ำเขียวเลยตัดแดกน้ำเขียวเฉย
มา
นี่เงานี้เลยเงานี้เลย
ห้องแรกที่เปิดได้
รับเลยเจ๊ไอโอไม่มาเจ๊รับเลย
อย่าควักปืนยิงกันนะ
ให้กินน้ำเขียวเลยว่ะ
ใครจะเอาห้องไหนไปยืนหน้าห้องตัวเองเลยเดี๋ยวให้หนูไปแจกกุญแจ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
1
เดี๋ยวจะแม่แป๊บนึง
2 3ไปเลย
สองกันด้วยกัน
ไหวมาไม่ทัน
เฮ้ย
ไม่แย่กับใครไอ้เหี้ย
เขียวยังไม่ออกนิดเลย
ไม่บางคนก็ยอม
โอ้ใช้ชั้นบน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 มุม มุมห้องมุมตรงบันไดอ่ะ
เอออย่างดี
ดูโอดิ
งงอยู่เอาไหนดีวะ
เหลือห้องว่างตรงห้องมุมชั้นสอง
ชั้นสองเนี่ยแล้วห้องกู
ห้องเดียวกูเนี่ย
ฝั่งนี้สองห้อง
อยู่ข้างบนแล้วกันนะ
มันใส่ชุดเขียวใส่หมวกใช่ป่ะ มันวิ่งไปไหนของมันวะน่ะ
รถมันโดนพาวเปล่าเนี่ยอยู่แร่ดิ
ผมรอเจ๊อยู่เนี่ย
แต่ตายแล้ว
ส้มอ่ะน่าจะมา
เจ๊น่าจะตาดำ
อุ้มเลยอุ้ม ยัดเข้ารถ
ผมมารถไอ้นี่พี่อีป๊อป น่าจะวิ่งไปเจ๊ส้มมั้งนะ
ใช่แหละ
เหมือนเมื่อวานที่ไอ้เสงไปยิงมันก็วิ่งไปนั่นนะ
อยากยิงมันจะส้ม
ไอ้พวกคนเลวสงสารสัตว์น้ำบ้างเหอะ ไปส้มจริงด้วย อยู่หลังสอนอแล้วนะครับ
เจ๊ตาดำตัวมันขนาดนี้
จะเอาไงอ่ะ
ผมรอเจ๊มาอยู่นะ
เลยมันอยู่คนเดียวลูคัสลงไปหวดเลย
อยู่สองคน
วิ่งไปกับตำรวจวิ่งกับตำรวจ
วิ่งกับตำรวจมี
มีปืนนะกูอ่ะ
หน้าชิบหายนะโดนยิงต่อหน้าผู้หญิง
วันผมก็ยิงมันต่อหน้าผู้หญิงพี่ แล้วผู้หญิงก็
เมื่อวานมึงไปยิงมันเหรอ
ไอพี่ในโรงพยาบาลอะ
ไหนวะ
มันตี 4 ตี 5บ้างพี่
ไปถึงไหนแล้ว
อ๋อ
ล่าสุดหลังสอนอรีบเลย
มันวิ่งไปต้มเจ๊ตอนเนี้ย2125
ว่าไอ้หยองมันบอกว่ามึงเมื่อวานไปยิงอะไรกูนึกว่าเคสไอ้เสงกูเลย ถึงไอ้เคสไอ้เสงอย่างเดียวเลย
เมื่อวานมันน่าจะโดนสองรอบมั้ง
รอบเด็กก็ไอเดทรอบนึงเนี่ย
ใช่พี่
กูเพิ่งรู้เนี่ย
อ้าวเมื่อวานมันเลยเดทด้วยเหรอ
พี่เดชมันบอกว่ามายิงมาเมื่อคืน
ในโรงพยาบาลเนี่ยที่ผมรับมันอ่ะ
อ๋อ
ถึงว่า
มันหายไปไหนไม่รู้เบิกรถที่สอนอป่าวะ
โอ้ยเปิดหลังรถไม่ได้ลงหน่อย
ล่าสุดมันวิ่งไปส้มอ่ะ
สนอก็ไม่เห็นนะ
เฮ้ยมันอุ้มกันมาส้มมันอุ้มกันมาส้มเร็ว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 มันอุ้มกันอยู่
ไหน
อุ้มไปส้มแล้วขับไปส้มเลยอีกทีตำรวจมา
อะ
ตำรวจขับผ่านไปไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลยไปเลยไปส้มส้มมันอุ้มกันอยู่ไอเอฟโลมาอุ้มผู้หญิงอยู่ ใกล้ถึงแล้ว เร็ว
ไหนอะ
ขับไปเลยขับตรงไปทางที่ส้มเลย
อยู่ ตอนเนี้ย
ขับตรงมาข้างหน้าตลาดสัก
ร้านสัก
อ๋อมันจะเดี๋ยวมันจะมาเบิกรถมันจะมาเบิกรถ
แวะทุบมันเลยไหม
นี่
รอตรงนี้เจ๊
รอตรงนี้หน่อยตรงไหนวะรถอะ
มันเลี้ยวไปแล้ว
ไปไหน
ผมอยู่ส้มแล้วผมเห็นแล้วแต่มันตรงไปอ่ะ มันตรงไปเจ๊
นั่นแหละต้องขับไปกระทืบมัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเจ๊มาแล้ว มาแล้ว
กินข้าวกลมอีกแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วเจ๊
เอาดิเอาดิเอาดิ ตาย
เจ๊เป็นไรอ่ะ
เออตำรวจตายแล้วผู้หญิงอะ ยิงให้แล้วยิงให้แล้ว
ไอ้สิ โซนบ้าน โซนบ้านโซนบ้าน โซนบ้าน ตรงไปตรงไปตรงไป ตรงไปตรงไป
ไอ้ตำรวจกำลังไปนะตำรวจกำลังไปนะป๊อปอายป๊อปอายขับซีดานระวัง
ลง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 
ฟอกเงินดีวะ
จอดจอด
เฮ้ยตำรวจกำลังไปแล้วกำลังไปแล้วสองคน
เร็วเร็วเร็ว